สวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับผมช่างโน้ตอีกเช่นเคยนะครับก็มีสินค้าดีๆมาแนะนำกันอีกแล้วนะเป็นกีตาร์รุ่นใหม่นะจากแบรนด์ Natasha นะครับก็เป็นชื่อรุ่นว่า Asteroid นะครับหรือว่าบางคน Asteroid นะแล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะครับก็เป็นรุ่นดาวเคราะห์น้อยนะฮะนี่ สังเกตดูเลยนะครับโอ้ นะมีดาวเสาร์นะฮะ สวยงามเลยนะครับสเปคนะครับก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะนี่นะฮะ ก็สังเกตดูนะครับ feeling ในการเล่นค่อนข้างดีเลยนะครับ ตัว nut กับ saddle นี่ก็เป็นกระดูกนะฮะนี่นะฮะลูกบิด die-cast กับ จาก Natasha เองเลยนะฮะ ซุ้มเสียงนะฮะก็ให้ไปทางแบบ โปร่งๆนุ่มลึกหน่อย นะฮะ ซึ่ง ผมว่าเสียงดีเลยนะฮะ นี่นะฮะอ่ะลองมาฟังเสียงกันดูดีกว่านะครับ นี่นะ เสียงใช้ได้เลยนะครับนะสำหรับใครต้องการหากีตาร์พกพานะครับก็เรียกว่าสายแคมป์หรืออะไรแบบนี้นะครับก็ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะฮะที่น่าสนใจเลยนะครับซึ่งราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับก็ตัวนี้ต้องบอกว่าโอ้โหสีสันจี๊ดจ๊าดมากเลยนะครับดูอันนี้สีแดงนะแล้วมีสีอื่นอีกมากมายเลยนะครับนะฮะโอ้โหแต่นี่สีเจ็บมากเลย โอเคนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะตอนนี้มาประจำการที่ GT Guitar แล้วนะครับก็สามารถแวะมาลองเล่นลองจับดูได้นะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยผมลองแล้วก็ถือว่าเป็นกีตาร์ที่เล่นง่ายนิดนึงแต่ว่าแอบจะมีลื่นนิดนึงนะฮะด้วยความที่มันมีโค้งตรงนี้นะฮะแต่ว่าก็ไม่น่าใช่ปัญหายังไงก็ลองเข้ามาทดสอบดูนะครับ ฝากกันด้วยนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับ สวยงาม <laughs> สวัสดีครับ